เรียบเอา มือเป็นตรง กับหลัง อัน ยกอก อึบ
ท่านนิวัฒน์เพิ่งมาใช่ไหม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอวิสุงวิสุงรักขณถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธิยัมปิธัม
ผู้บังคับกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอสองแควที่ 15 ท่านที่ 5 ครับนายหมวดตรีวรวิทย์วงศ์วรกุลบริษัทแพร่ธำรงวิทย์จำกัด ท่านที่ 6 ครับนายสันเพชรปุระบริษัทไฟฟ้าหงสาจำกัด ท่านที่ 7 นายมานิตธนวงศ์ผู้แทนสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดน่าน ท่านที่ 8 ครับนางสาวเยาวรัตน์ดีสิริ ผู้ช่วยหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และท่านที่ 9 นายหมวดตรีเดชาศิระนรเศรษฐ์ผู้จัดการร้านหัวเลือดรถกับท่าน
เวนะ ตุติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพ
เอา หน้า ประหยัด ยกอก สาแสงแดนจังหวัดน่านนี่หนึ่งผู้บังคับกองผสม ได้นำสมาชิกกองอาสาแสงแดนเข้าร่วมกระทำพิธี วันครบรอบสถาปนากองอาสาแสงแดน
นิวัฒน์ งามธุระ รองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดน่าน รัฐบาลได้ตราพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช 2497 จัดตั้งกองอาสารักษาดินแดนขึ้น
ขอให้ทุกท่านร่วมกันตั้งจิตอธิษฐาน รำลึกถึงวีรกรรมของบุคลากรของกองอาสารักษาดินแดน ที่ได้อุทิศทั้งกายและใจ เพื่อชาติบ้านเมืองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงลงพระปรมาภิไธย อนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน ขอให้เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดน ได้ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ โดยพยายามฝึกสอนอบรมประชาชน ให้เข้าใจกิจการในหน้าที่ของตน
ข้าพเจ้า จะรักษาไว้ ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ข้าพเจ้า จะไม่ข่มเหง ประชาชนคนไทย ผู้สุจริตโดยเด็ดขาด ข้าพเจ้า จะเป็นผู้มีระเบียบวินัย เชื่อฟัง และปฏิบัติตาม เอกไอวินวสิกร ขอกระทำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะยอมตาย เพื่อรักษาดินแดน แผ่นดินไทยไว้ ข้าพเจ้า จะอยู่ในศีลธรรมของศาสนา ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้